ทุกครั้งที่เรามาเจอกันนะคะ เตก็จะมีความรู้การเงินการลงทุนมาฝากทุกคนค่ะ วันนี้ก็เช่นกันนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ฝากกดหัวใจแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเตไว้ด้วยนะคะ วันนี้จะพามาดูทำไมคนส่วนใหญ่ลงทุนและเสียเงิน เตมีรูปให้ดูนะคะว่าจุดไหนที่ควรจะเข้าซื้อจริงๆการลงทุน คนส่วนใหญ่อะค่ะมีช่องที่หนึ่งตั้งแต่ สี่พัน เนาะช่องที่สอง เก้าพัน ช่องที่สาม หมื่นหกพัน แต่คนส่วนใหญ่ซื้อตอนไหนคะ ซื้อตอนที่มันออกข่าวทีวีออกสื่อทั้งหมดแล้ว ซื้อตอน สามหมื่น ค่ะ ก็เลยทำให้โอกาสที่จะได้เงินจากการลงทุน หรือได้สินทรัพย์มูลค่าเกินมูลค่าที่แท้จริงเนาะ ก็คือได้เงินจากการลงทุนคือยากแหละ เพราะราคาเริ่มสูงแล้ว ทุกคนรู้หมดแล้ว ทุกคนมักจะซื้อตอนที่มันดังแล้ว คนเข้ามาลงทุนแล้ว มั่นคงแล้ว แต่ว่าถ้ามาตอนแรกตั้งแต่ สี่พัน ก็คือความเสี่ยงก็สูงกว่าเนาะ ก็คือแบบความเสี่ยงสูงผลตอบแทนสูงอะค่ะ แต่พอมาซื้อตอน สามหมื่น เนี่ย เราก็จะได้สินทรัพย์เกินมูลค่านะคะ หรือว่า overprice ของ คือไม่รู้ราคาที่แท้จริง อาจจะได้สินทรัพย์ที่มันเกินมูลค่าที่แท้จริง แต่ส่วนมากคนมักจะเป็นอย่างนั้น ถ้าคุณจะรู้ว่าจังหวะในการลงทุนเข้าตอนไหน คุณต้องมีความรู้ค่ะ ความรู้ปิดความเสี่ยง ถ้าคุณไม่มีความรู้ส่วนมากคุณมักจะเข้ามาตอนที่มันดังแล้วแพงแล้ว ไม่รู้ว่าทุกคนที่มาดูเตอยู่ตอนนี้เป็นนักลงทุนอยู่แล้วหรือเปล่า ได้จังหวะตอน สี่พัน ไหม หรือว่ามาตอน สามหมื่น คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์คุยกันได้นะคะ ส่วนใครถ้าสนใจอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติม อยากจะจริงจัง อยากจะลงทุนคริปโตเคอเรนซีนะคะ แต่มีหนังสือคนธรรมดารวยได้ด้วยบิตคอยน์และคริปโต เจ็ดขั้นตอนสู่ความมั่งคั่งนะคะ เป็นหนังสือที่เตกับคุณทิศนาแฟนเตเขียนเองนะคะ ที่เราลงทุนมาแล้ว เจ็ด ปีนะคะ อยู่กับมันมาตั้งแต่ สิบสาม ปี ถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้นะคะ ที่ ไลน์ แอด Techini นะคะ อยากจะเติบโต อยากจะได้ประโยชน์จากโลกดิจิทัลนะคะ ก็เล่มนี้มีพูดเกี่ยวกับเรื่องเหรียญคริปโตเพื่อการลงทุนด้วยนะคะ เจ็ด ขั้นตอนสู่ความมั่งคั่ง ใครอยากจะเริ่มต้นนะคะ อ่า สั่งที่ ไลน์ แอด ได้เลยนะคะ ส่งฟรีทั่วไทย ขอใบกำกับภาษีได้ แล้วก็ราคานี้รวมทุกอย่างแล้ว ใครสนใจอยากจะเริ่มต้น อยากจะใช้งาน อยากจะเรียนรู้ อยากจะวางแผนเกษียณด้วยคริปโตเคอเรนซี ก็สั่งซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ อ่า ตอนนี้เตยังอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์อีกประมาณเกือบ สอง เดือน ก็จะมีคลิปดีๆ ส่งตรงความรู้ถึงทุกคน ถึงแม้เตจะมาเที่ยว เตก็ยังไม่ลืมคิดถึงและส่งความรู้ให้ทุกคนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย